นี่อะไร
ก็คุณไม่ให้ค่ากับข้าวฉันนี่ ฉันจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อกับข้าวให้คุณกินล่ะ ก็กินแบบนี้แหละ
นี่คุณ
อ่ะ ข้าวถ้วยละสิบห้าบาท
นี่คุณจะเอาเงินจากผมใช่ไหม
ฉันว่าคุณรีบกินเถอะ เผลอๆนะ พรุ่งนี้แม้แต่ข้าวอาจจะไม่มีให้กินก็ได้ ทำไมอ่ะ ไม่หิวเหรอ
ผมโมโหจนอิ่มแล้ว
ดีเลย ฉันหิวอ่ะ
คุณจะเอาแบบนี้ใช่ไหม ขอบใจนะ คุณคงเหนื่อยมากเลยสิท่า
ไม่เหนื่อยค่ะ ค่าไปกลับร้อยห้าสิบ ค่าเดินอีกห้าสิบบาท ทั้งหมดสองร้อยค่ะ
แป๊บนึงนะครับหัวหน้า นี่ หัวหน้าผมก็อยู่ด้วยคุณจะจู้จี้จุกจิกอะไรตอนนี้อ่ะ
เอ้า ก็คุณให้ฉันเอาเอกสารมาส่งให้ แต่คุณไม่ให้เงินฉันแบบนี้ มันไม่เหมาะสมเลยนะคะ งั้นไม่เป็นไรค่ะ ถ้าคุณไม่ให้ ฉันไปฟ้องหัวหน้าคุณก็ได้
เออคุณ เออผมโอนให้แล้ว แล้วก็เงียบด้วยล่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณ ผมถามคุณจริงๆเหรอ เมื่อตอนกลางวันน่ะทำไมคุณต้องทำกับผมแบบนั้นด้วย ทำต่อหน้าเพื่อนร่วมงานผมด้วย คุณทำแบบนี้แล้วคุณได้อะไรงั้นเหรอ นี่คุณ ผมคุยกับคุณอยู่นะ
ฉันจะเตือนอะไรอย่างนะ เมื่อวานอ่ะ คุณให้แค่ค่าซักผ้าฉัน แต่คุณไม่ได้ให้ค่าตากผ้าฉัน ตอนนี้ก็อยู่ในเครื่องอยู่เลยอ่ะ เหม็นอับแล้วมั้งน่ะ
มิว คุณหยุดสักทีได้ไหม แต่ก่อนคุณไม่ใช่คนขี้งกแบบนี้
ขี้งกกันเหรอ คุณเป็นคนเริ่มก่อนไม่ใช่หรือไง
คุณครับ ค่าไฟเดือนนี้มาแล้วนะ คุณดูหน่อยสิ ต้องจ่ายแล้วอะ
คุณบอกมาเลยค่ะว่าเท่าไหร่อ่ะ
ก็ สองพันห้า แต่ว่าเดือนนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้อะไรเลยอะก็ มีแต่คุณที่ซักผ้าแล้วก็ทำอาหารด้วยใช่ไหม ถ้างั้นเดือนนี้ผมจ่ายแค่พันห้าพอได้ไหม
อืมได้เดี๋ยวฉันโอนให้นะ
ขอบคุณนะเออแล้วเดี๋ยวทำกับข้าวให้ผมด้วยนะเดี๋ยวผมไปทำงานต่อก่อน แค่ปวดประจำเดือนเนี่ย ทำไมคุณต้องทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ด้วยอ่ะแล้วก็จะมาหาหมอให้ได้เลยคุณรู้ไหมว่าค่ายาค่าตรวจค่าน้ำมันรถเนี่ยมันเท่าไหร่
แต่ฉันเป็นภรรยาคุณนะ คุณจะคิดเล็กคิดน้อยแบบนี้ไม่ได้อะ
นี่คุณ คุณฟังผมนะขนาดเป็นพี่น้องแท้ๆกันเขายังคิดเงินกันเลยผมต้องลางานมาเพื่อมาส่งคุณมาหาหมอเนี่ยผมไม่ให้คุณจ่ายค่าจ้างให้ผมก็ดีแค่ไหนแล้ว หรือยังไงหรือว่าคุณจะไม่จ่าย เอามือถือมา นี่ผมไม่ยอมให้คุณเอาเปรียบผมหรอกนะแล้วก็ไม่ต้องมาอ้างด้วยว่าเป็นผู้หญิงอะ รหัสอะไรอะ
คุณอยากได้ความยุติธรรมฉันก็ให้คุณแล้วไง
ผมผมก็ไม่อยากให้คนอื่นเขามองว่าคุณเป็นผู้หญิงหน้าเงินน่ะ คุณอยู่เฉยๆผมก็เลยหาอะไรให้คุณทำไง ทำอย่างอื่นบ้างสิ
แล้วค่าครองชีพต่างๆเนี่ย มันถือว่าฉันเป็นคนหน้าเงินงั้นเหรอ สิ่งของคุณยังคำนวณได้แล้วความรู้สึกอ่ะมันคำนวณได้ไหม ทุกวันนี้ฉันต้องพยายามหาสูตรอาหารเพื่อที่จะทำอาหารให้คุณแบบอร่อยๆกินไง ไหนจะงานบ้านอีกอะ ฉันทุ่มเทให้กับครอบครัวขนาดนี้ คุณจะคิดคำนวณยังไงเหรอ แล้วคุณคิดว่ามันยุติธรรมกับฉันไหม
ถ้างั้นคุณก็
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงหน้าเงิน แล้วฉันก็ไม่อยากได้ผู้ชายขี้งกแบบคุณด้วย ระหว่างเราไม่เคยมีความเข้าใจหรือการเอาใจใส่กันเลย มีแต่จะคิดเล็กคิดน้อยเรื่องเงินทอง ฉันไม่อยากใช้ชีวิตแบบนี้อีกแล้ว เราเลิกกันเถอะ